กินก๋วยเตี๋ยวร้านหน้า เพื่อสบายมากอาบน้ำเด้อ ขี้เต็มบันไดนู่นล้างกันน้ำเต็มบ้านนะ
เออ
ช่วยแล้ว
Không bán nữa.
ช่วยเอว นั่นเนาะนั่นแหละตัวเองอะ
หนักเขียวว่าไม่ดี
เห็นมั้ย ช่วยมาหัวข้าวแบบมา
ข้าม ข้ามก็ร้อย
ถึงนาข้าวมา
ข้าวไป ก่อนอาบน้ำ
รู้จักมาใครคนนี้ ให้คนนี้รู้จักมา ใคร นี่
เออเหมือนฉันนะ
เหมือนฉันใช่เลยแก่แฮกแฮกแล้วเก้าสี่แล้ว เออ แก่แฮกแฮกมะ ฮะ แก่ว่าอย่างเด็กอ่ะ
แก
แก่มากมะ
ไม่มากันเลย
เอาไม่มากเท่าได้ดีอีโรยเร็วยังไม่มากที่
นี่
เออเก้าสิบสามเก้าสิบสี่
โอ้ กายกัน
เก้าสี่วันที่เก้าพฤศจิกายนแค่เก้าสี่แล้ว นั่นหูยันยันนั่น นั่นไง แก่แฮกแฮกแล้วเห็นไหมนั่น แลเห็นไหม
ป้าผมมีไง ป้ากามีไง
สวยไหมคนนี้ สวยไหม
ช่วยว่าเราอยู่แก่บ้าน ไม่
เอาเหลือนี่ไม่ใช่บ้านนะนี่อยู่ไหนล่ะ
ไม่ทราบ
ชื่อไรคนนั้นไหนรู้มันชื่อไร
ไม่ได้รู้
เติ้นไหมอ่ะรูปเติ้นไหม
เอาหมองแดงไม่เลยอะไร
อืม นั่นเขานมมาให้นั้น อ๋อสอมอนอ่ะหนามไหมอัน อ่ะหนามไม่เศร้าอันนั่นเอานมมาให้อัน
เออ เออเออ
ข้าวนมมากินได้มีแรงดอนหมากหมากนิด
ของไปไหน
อันน่ะไม่ ไปแปมเอามาให้ กับปลาแนว อันน่ะไม่สาววน ตั้งไว้ดึงเดียวได้ชงกับน้ำร้อนนู่นน้ำร้อนก็มีน้ำอุ่นนะน้ำอุ่นๆ กินเลยเหรอ
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวชงให้ใส่แก้วไว้ เดี๋ยวแต่อย่าเล่นแต่ฮอกมดเดี๋ยวเราชงใส่แก้วนี่ให้
งูงูนั่นถึงมีได้ เราไปแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
ฮะ
แมงวันไป
นั่นดู
ไปแล้ว
ลูกใบพร้อมพวกให้นะ
อืมเล่นหมด เปิดแล้วเนาะ พอเขากลับเปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวออกถังปองเล่นไม่ได้น่ะ เดี๋ยวไปใส่น้ำน้ำไหม ชงง่ายไปชงง่าย ดูตะนมที่เขาเอามาให้เดี๋ยวเดียวมันใส่น้ำอุ่นให้แล้ว ดูธรรมดาแหละได้มีแรงเที่ยว วูดเดียวเลย เก้าสี่ปีนี้ กินได้ซนได้เดินไม่ค่อยได้แล้ว เอนชัวหนึ่งแก้ว เอนชัวหนึ่งแก้วเต็มเต็ม กินนึกว่าเขาหายแคทเลยอันกินได้หมดอ่ะ ปองหนึ่งชาติเจ็ดวันหมด กินหน่อยๆก็ได้ของข้าวก็กินเยอะเกินเนี่ย อีหมดแล้วกินได้หมดจ้า ดูแล้วหมดเลย นมมัน มัดมัดมัด ไม่ต้องใส่หรอกกางเกงก็ใส่ขาเดียวกันสองขาล่ะ สองขาอยู่ใส่อยู่ขาเดียวอ่ะกินเกือบหมดเลย ไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปไหน
ไปไม่ไปไหนก็นุ่งผ้าถุงไม่ต้องนุ่งกางเกง
นอนเสียก่อน พูดถึงเธอ ไม่ได้ขาดจิต ไม่ได้ อืม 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 เสียไม่มันใจไหนไม่ทำ เอา
มีพลังถดอีกแล้วนะครับ ไปถอนหญ้าแล้ว ไปถึงถนนหนึ่งรอบแล้ว ขี้หัวเช้าอาบน้ำหัวเช้านั่งทาแป้งสบายนะ นอนก่อนนะ
มา
ปูผ้าอยู่บนเครื่องซักผ้าลูก
มา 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 ว่า ว่าหมองู รูปหน้ากับ นะ
สวัสดีตอนเช้าขี้เสร็จอาบน้ำหน้าขาวจั๊วเลย ถ้วยดีแต่นาน มันข้าวเกินที่หน้าผากที่ลูกตานั่น ถักคอกันตา
โอ้โหคือ
อู้ตอนแตกแล้วเดี๋ยวขี้แตกแล้ว นอนก่อนดาเดี๋ยวหุงข้าวให้กิน
ต้องเรียนไอ้ไอ้คนนี้นะ
ข้าวต้ม กินนะข้าวไหนว่ากินข้าวต้ม แมงวันนี่ถือไว้ตา
ไหนพ่อไง
กินในหมดตา กินก็ตากินกินกินให้มากมากเลยไม่ต้องเถียวแรง กินผงไปเลยนี่กินแล้วก็ขี้กินขี้กินขี้ไปนี่
อืม
กินข้าว กับหมู วันเบ้ไม่รู้มาแต่ไหนหลายวันแนวแม่งวันนี้เยอะมากเลย ขยันเด็กดื้อขยัน ด้วย มาล้างร้านนี้มาเร็ว
ไปวะไปรวยรวยรวยนะ
รวยกับโก้
ได้ค่ะ
ไอ้ไรอ่ะ
ฮะ
ไอ้ไร
ไปเลย
ไอ้ไร อะไรไรอยู่ในป่ากันทุยถุมเด้อตา กลางกัน นม นมลงมาเร็ว น่ารักสามพี่น้อง แล้วก็มารวยชนม น้องบุญ นี่คือแมวที่เขามาทิ้งตั้งแต่เล็กๆนี่คือหมาที่เขามาทิ้ง นี่คือหมาที่เอามาเลี้ยงเอง มาด้วยโกโก้ ชานม ไอ้น่ารัก ก็ น่ารัก โกโก้ชานม นี่มารวยอ่ะ จับมือดิ จับมือดิแล้วก็ ชานมชมพู่ไม่อยู่อยู่กันสองคนเนาะกับถวดเนาะ โนโนถวด นมนี่ยิ้มหวานดีเลย ยิ้มหวานสิ ชานมแมวเขาเอามาถุม หนึ่งปีว่าแล้ว อืม ขอบคุณของฝากนะคะ กินแล้วนะ นั่นคุณกินทุเรียนหรือคุณทำอะไร ดูปากคุณสิ เต็ม มือ อย่าเช็ดกับเสื้อน่ะเออทุกเสื้อแล้ว คุณดูดทุเรียนเหรอ
อะไรวะ
กินทุเรียนเยอะมากเลย เดี๋ยวไปเอาน้ำไปล้างมือ เต็มเสื้อเต็มตัวแล้วแล้วนั้น เฮดู
ไปหมดแล้วเอา
คุณกินไม่เหมาะสมโยนให้มาเถอะตา ใส่ปุ๋ยแล้ว เริ่มมีสีเขียวบ้างแล้ว เอา กินข้างหลังเลย โคมหนึ่ง
เอาไปฝาก
ไปไม่มั่ว กินข้าวต้ม หนึ่งกะละมัง ถ้วยเติบเลยนะ พี่จันถือมาอันข้าวต้มมัน จันวิทย์ นั่งกินข้าวต้มกับหมากับแมว วันนี้กินข้าวนอกบ้าน กินข้าวหน้าบ้าน ปัดแมงวันดิ แมงวันที่นิ้วมันปัดออกมั้งตะ
บ้านใครอะกัน
บ้านเติ้นนั่นแหละ
นี่
บ้านเติ้นนั่นแหละ
ตายแล้ว
เออ เบา ลมพัดดิ
โอ้โหบ้านนี้ เราก็ไปบ้าน
ไปบ้านไหนอ่ะ
บ้านอะไร
เติ้นนี่ไปไหน
ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนแล้วจะไปอะไรมั่ว
อะไร ว่าว่า คอย
ไปอาบน้ำไป
ของกูข้าวกับเขาก็ดูข้าวกับข้าวก็ดู
ไปเลย
ข้าวกับข้าวก็ดูบ้าน
อะไรวะ
บางคนไม่รู้ว่าเขาเก็บ
มังคุดไม่มีมีแต่มังคุดอ่อน
บ้านดู
ไม่มีมังคุดมันหมดแล้วมีมังคุดอ่อน บ้านอยู่ไหนอ่ะ
นุ่งไก่บ้านเลย
แล้วนี่ไม่อยู่บ้านเนอะ
ไม่ได้
บ้านเติ้นไม้นี่ นี่ บ้านเติ้นไม้
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงบ้านตัวเอง ผมยาวอีกแล้วนะ ไปไหนแล้วมันเดินไม่ใช่รถแล้ว เดินไม่รอดก็อย่างซน